โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยคือไม่ยอมไม่ยอมไหลไปแดงยังไงเออ
ผมผมอยากจะชกปุ้มเจนเซ่นจริงผมซ้อมเต็มที่เลยอย่าหมดอย่าช็อตและกัด
อืม
อันตรายสำหรับปุ้มเจนเซ่นอย่าหนีแล้วสะดุดขาตัวเองล้มนะครับผมเดินไม่หยุดหรอกครับเป้งปั๊บปุ้มเหนื่อยทุกทุกวินาทีไฟช็อตนะเพราะว่าโอ้ที่ผมซ้อมเนี่ยเป็นภาพลวงตาแต่เนี้ยของจริงคุณปุ้มหมดแน่นอนครับ หมดแรงแน่นอน
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอน ชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงาม อยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่สำหรับ อี พี นี้นะครับผมยืนอยู่ที่ค่ายมวยอเบจมาศนะครับต้องบอกว่าเป็นที่ที่เก็บตัวของนักชกของเรานั่นก็คือพี่ไสวใจร้ายมาเก็บตัวครั้งนี้เพื่อชกรายการของ U MUAY รวมใจคนรักมวยไทยนะวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะครับที่จะชกที่เวทีราชดำเนิน วันนี้เรามาเกาะติดสภาพความฟิตความพร้อมจะมีท่าไม่ตายอะไรนะครับที่จะไปล้มคู่แข่งนั่นก็คือปุ้มเจนเซ่นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้พี่ไสวร่างกายความฟิตแล้วก็ทางมวยของเขาเป็นยังไงบ้างไป มาทำอะไรพี่จุ๋ย
เอา
มานี่ได้ไงเนี่ย
หาเพื่อนผมเนี่ย
มาหาพี่ไสวเหรอ
ได้มาเช็คฟิตหน่อย
ว้า
มา train train หน่อย
วโอ้โหมาจากไหนเนี่ย
train หน่อย ผมมาจาก เพชรบุรี
อืมคิดก่อนนะ บ้านไหนดีวะ
<laughs> ไม่ใช่ โอ้
ทำไมอ่ะพี่โหลดอ่ะทำไมพี่โหลดอ่ะคือผมว่ามาจากไหนเนี่ยบ้านไหนดีวะ
ไม่ใช่
เอาเพชรบุรีเพชรบุรีโอเคโอเคเปลี่ยนเรื่อง มาเพื่อที่จะ
มาเช็คฟิตเพื่อนหน่อยสบาย
อื มเพราะว่าเห็น story พี่ไสวกับพี่ฉุยเนี่ยตั้งแต่สมัยอยู่
อยู่ข้างในเลย
ออกฟอร์ดใช่ไหมฮะอยู่บ้านเลขที่ห้าแดนห้าใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เออพี่เห็นพี่ไสวยังวันนี้
<laughs> เห็นแล้ว
จากครั้งที่กาลครั้งหนึ่งไฟท์กับสภาพร่างกายวันนี้เป็นไงบ้างพี่แตกต่างไหม
แต่ ผมมองว่าเนื้อตัวดีดีกว่าครั้งก่อนนะ
เหรอ
ได้ข่าวว่าซ้อมถึงด้วยซ้อมดีตรงนี้
เหรอ
เนี่ยแล้วก็เลยมาลองดูว่าจะยืนผมได้หรอ
นี่และอีกอย่างนะครับพี่ฉุยเนี่ยเคยผ่านมวยกับปุ้มเจนเซ่นมาแล้ว
ใช่
พี่ฉุยจะรู้นี่ก็เลยจะมาติวพี่ไสวในวันนี้หน่อย
ใช่ใช่
เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันนะพร้อมยังพี่
พร้อมนี่
โอ้โห นี่ เตะปากผมด้วยนะ
<laughs> อะไรนะ
เมื่อกี้เจอพี่ฉุยแล้วนี่ตอนนี้ผมยืนอยู่กับพี่ไสวใจร้ายครับสวัสดีครับผม
อ่า สวัสดีครับ
ความรู้สึกไงพี่ฉุยใต้แชมป์กาลครั้งหนึ่งไฟท์มาลงนวมให้กับพี่ไสวใจร้ายวันนี้
อ๋อ เพราะว่าถุยนี่เป็นเพื่อนก็เลยเขาเขาเขาอยากจะให้เราแข็งแรงก็เลยมาเทสให้ร่างกายเรา
ครับ เคยเจอสัมผัสกันมาแล้ว
ครับผมครับผมในคุกสมัยนั้นก็คือว่าแฟนคลับเยอะนะอยู่ใต้สมัยก่อนโอ้เชียร์นี่ไม่ต้องพูดถึงคือว่าชกในแดนไหนก็คือสนุกแดนนั้นครับผม
ครับ อื มอ่ะโอเคแล้วตอนนี้พร้อมที่จะลงนวมกับพี่ฉุยยังพี่
ครับผมไอพร้อมนะครับผม
นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับผมอ้าวเดี๋ยวก่อน
ครับ
แล้ววันนี้ลงนวมกันกี่ยกครับ
ห้ายกพอพี่
เฮ้ยแล้วแล้วมันจะไหวไหมครับเนี่ย
เอาแล้วบอกฟิต
อ๋อคือว่า
ตกลงพี่ไหวไหม
ไหวครับผม
เอ อพี่ไหวครับเออเอางี้ลงนวมสากลยกหนึ่งมวยไทยยกหนึ่ง
ได้ได้ได้ครับ
แล้วก็มวยกัมพูยกหนึ่ง
ไม่มีกังฟูครับ
อ๋อไม่มีเหรออ่ะสากลกับมวยไทยอยากยกพี่
เอาไหนก่อน
โอเครู้เรื่องพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ต่อยในกติกาแล้วพี่ห้ามชกห้ามตัดห้ามท้าท่าอะไรนี้
อ๋อสากลนะ
ห้ามอย่างนี้ไม่มีนะ
อืมได้ครับ
แบบหมัดอย่างนี้ไม่ได้นะรู้ป่ะต้องอย่างนี้ไม่ได้โอเครู้เรื่อง
ได้ได้ ได้
พร้อม
พร้อม
ปัญญาครับพี่โอเคปัญญาครับโอเคไม่กระกระจับโอ้ยใหญ่จับ
ครับผม ได้ครับ
โอเค จับเวลาครับ
โอเค
พร้อมยังฮะ
พร้อมครับ
พี่พี่พร้อมยังโอเค เอายังไงฮะคุณดู
โอ้
ขอโทษจบครับผม ไม่ทำนู้นพี่เอา
โอ้ย โอ้ย
เออ อืม
เชือกครับติดเชือก
ไปครับไปแยบอ่ะเออโอ้ อืม ตัวงอเลยเอ้า บนสังเวียนเพื่อนไม่มีนะเออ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 ไม่รอหรอกรอหรอก โอเคเป็นไงครับนี่แค่ยกแรกนะต้องบอกว่าเป็นมวยสากลสมัครเล่นนะผมก็คือออกหมัดอย่างเดียวต้องบอกว่าพี่ไหวเนี่ย
ด้วย
เหมือนมีกักกักอยู่นะนะเดี๋ยวเรามาดูว่ามวยไทยเขาจะมีลีลาหรือว่าความแตกต่างในการที่เขาชกกันละครั้งหนึ่งไฟต์ยังไงนะผมแต่ดูจากสภาพร่างกายแล้วเขารู้สึกว่าเต่งตึงรู้สึกว่าร่างกายแบบว่าฟิตมากนะฟิตกับการที่ต่อยครั้งที่แล้วนะผมครั้งนี้รู้สึกว่าผมว่าปุ้มเหนื่อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูยกที่สองคือมวยไทยเมื่อกี้เป็นไงพี่ต่อยสากลโดนพี่ฉุยต่อยไปกี่หมัด
อ๋อสบายครับเพราะว่าชกมวยฝีมือถ้าไม่โดนไม่ได้
อืมแต่มีมันโดนเยอะไปเนี่ยบวมมันเนี่ยพี่มันบวมเกินเนี่ย
โอ้อันนี้ ตอนที่ซ้อมอยู่ในค่ายอเบญจมาศเนี่ยคือโดนหนักกว่านี้ครับ
อืม
สี่คนนะห้าคนเลยครับผม
พิตตี้หรือว่าอะไรฮะคน
โอ้ไม่ไม่ใช่พิธี
โคโยตี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่สาว
เป็นไงเป็นไงแรงยังเหลือไหมบอกบอกเลยความฟิตเป็นไงตอนนี้
อ๋อคือว่าผมบอกให้ว่าปุ้มเจนเซ่นน่ะไฟช็อตแน่นอน
เฮ้ย
ช็อตแน่นอน
แล้วเมื่อกี้เป็นไงพี่ฉุยเป็นไง
ผมบอกให้หนึ่งเขาเขาเก่งอยู่แล้วด้วยน้ำหนักแล้วอะไรเนี่ยช่วงนี้เขาก็จะเดินสายบ่อยถ้าเขาถ้าเขาซ้อมจริงเนี่ย
เดินสายชกมวยเหรอพี่
ชกมวยแต่ว่าถ้าโอ้ยไม่ได้
อืม
คือพูดเรื่องแฟนได้ไงเขาไม่มีมีคนเดียวรักเดียวใจเดียว เออ
อะไรอ่ะ
คือว่าถุยเนี่ย รักเดียวใจเดียวครับถ้าอย่าไปเชื่อผมไม่เชื่อคนนึงครับ
อืม
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
เหมือนจะดีนะเนี่ยอ้าวยกสองมาแล้วเดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวโดน
ได้ได้ครับ
กันนะคะ
เตะได้นะเข่าได้ห้ามศอก
ได้
ใส่ใจแล้ว
ได้ครับ
โอเค
พี่ปุ้มเจนเซ่น
จบ
โอ้
โอ้ยโอ้ยไหวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย โอ้ย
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 โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยกรรมการคะแนนโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
นี่นะนี่นะโอ้โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยคือไม่ยอมไม่ยอมสายไปแดงยังไงเออ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ขอรับลมนะ
โอ้ย โอ้ยไม่ยอมนะ
เออครับ
โอ้ยใจร้ายโอ้
โอ้ย
ยโดนโอ้ย โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
หมดยก เป็นไงพี่โอ้โหร่างกายพอเห็นพี่ชกมวยไทยยกสองเมื่อกี้ยกที่สองเมื่อกี้
ไม่ผมผมต้องขอขอโทษนะเพราะว่าฉุยใต้เนี่ยยังไม่ซ้อม
อ๋อ
ถ้าเวลาที่เขาซ้อมกำลังเขาไม่ใช่อย่างนี้เขาจะกำลังจะ
เขาไม่ซ้อมหรือเขาไม่อยากทำเมื่อกี้ต้องมันมันมีสองอย่างนะที่ดูเมื่อกี้
ผมผมว่าคิดว่าเขายังไม่ซ้อมแล้วก็หนึ่งความเพื่อนอ่ะเขาก็ต้องต้องขอขอบคุณว่าฉุยใต้มาจากที่ไกลมาหาผมต้องขอขอบคุณเลยว่าโอ้ผมก็ต้องซาบซึ้งนะ
อ๋อ อืม ครับ
บางทีก็น้ำตาแทบจะไหลเหมือนกัน
สุดยอดเลยครับผมโทรหาพี่ฉุยพี่ฉุยว่างไหมครับวันนี้วันนี้เดี๋ยวผมมาหาพี่สวัยมาถ่ายพี่สวัย
เห็นเพื่อน อืม
ผมอยากให้พี่ฉุยมาเช็คฟิตเขาหน่อยเชื่อไหมอย่างพูดนะครับไปเตะไหวเหรอไปไปเขาบอกไปบอกไปไปพี่ว่างเลยเขาบอกมีแพ้อะไรในใจเปล่า
ได้ ไม่ไม่ไม่มี
ไม่มีนะ
ฉุยเป็นเพื่อนผม
อยู่ข้างในไปแย่งน้องอะไรกันเปล่า
ไม่มี
ไม่มีนะ
เพราะว่าฉุยฉุยเขาเขาไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้
อืม เขาเน้นอะไร
<laughs> ไม่ไม่เน้นเรื่องพวกนี้
เขาไม่เน้นจ่ายเขาเน้นจุก
<laughs> ไม่ใช่ คุณเลยที่ทำได้ก็คือ
เป็นไงพี่มวยไทย
อ๋อ
เหลี่ยมมวย
ทางรายการได้ติดต่อ
การออกอาวุธคอยคอมเมนต์หน่อยของพี่สวัย
ทำให้ผมได้มีโอกาส
วันนี้ที่มาเตะเขาถึงจันทบุรีเลยอ่ะ
วันที่ผมมาชกเนี่ยผม
แข็งแรงร่างกายดีขึ้นนะสมัยแข็งแรง
อยู่ที่จันทบุรี
อืม
ขึ้นไปเป็นแรงเยอะ
ก็คือ
ครับเมื่อกี้เขาบอกว่า
พี่แก่น พี่พี่แก่นก็แนะนำให้ให้ผมมาซ้อมมวย
พี่ฉุยไม่ซ้อม หรือว่าพี่ไม่อยากเตะ
แล้วก็
บอกผมว่าเขาเขาไม่ซ้อมหรือเขาไม่อยากทำ
ให้ผมมา นายแอของอเบญจมาศ
ไม่เหมือนเราเขาใกล้ต่อยเงี้ยเราก็ต้อง
แล้วก็
save เขา
ต่อ
ถ้าเรา
อืม
ต่อต่อด้วยท่านประธาน
เราแบบไปเตะ เต็มร้อยเผื่อก็ก็เจ็บนู่นเจ็บนี่ขึ้นมาใกล้ถึงวันต่อยด้วยก็เลยต้องต้อง
คือว่าเราเรามีโครงการที่จะนำ นักมวยเด็กๆเนี่ย
แบบเล่นเล่นกัน
เพื่อมาเป็นนักมวยเรียน
พี่พี่พี่ไหวกับฝรั่งใครต่อยยากกัน
เรียน กีฬาใช่ไหมครับท่านประธานเรียนกีฬา
ถ้าเจอเนี่ย เจอฝรั่งฝรั่งกับพี่พี่สวัยพี่เอาใครเนี่ย
เป็นสิ่งสำคัญนะมาต่อต่อ
ฝรั่งตัวเท่านี้กับพี่สวัยตัวเท่านี้
และจัดไปครับที่จันทร์
เอาสวัยวะ
ให้คำตอบกันแล้วกันทำไมพี่ไปเรื่องพี่สวัยโอเคโอเคหยอกหยอกเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปไปนั่งคุย
เออพูดจริง
โอเคอ้าวแล้วคู่นี้เป็นไงพี่พี่สวัยกับปุ้มเจนเซ่นมองมาเพราะว่าพี่เจอมาทั้งสองคนแล้วนี่
อุ้ม อุ้มมีความไวแต่สวัยมีความแข็งแกร่งนะผมออก
ว่าที่ว่า
อืม
แข็งแกร่งเลยแหละ
เราจะจัดมวย
ครับ
ผมแย่เลยเมื่อกี้
เด็กๆว่าเรียน
อืม
ก็รู้
คืออยากจะให้เยาวชนเนี่ย
จับเตะอะไรในการเตะการอะไรรู้ว่าแข็งแรง
เขาเรียกว่ามี ความเป็นนักกีฬาด้วย
อืม เอาละทีนี้ปุ้มต้องระวังนะความแข็งแรง
อย่าลืมประเพณีมวยไทย ของเรา
นะครับเดี๋ยวยังไม่เรามาดูกันแล้วอาวุธมวยใครจะจัดแจ้งมากกว่านะโอเคเดี๋ยวผมไปนั่งคุยกับพี่สวัยก่อนโอเคขอบคุณพี่ฉุยมากนะวันนี้มาลงนวมถึงจันทบุรีแล้วอยู่ลพบุรีเอ้ยอยู่เพชรบุรี
ใช่ โอเคครับ
อยู่เพชรบุรี
โอเค
ครับผมเดี๋ยว
ไหนบ้า ขอโทษทีครับโอเคขอบคุณมากพี่
<laughs> เออทีไกทีมันเด้อ
อ่ะแล้วตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับได้สถานที่นั่งคุยกันแล้วนะตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ไสวใจร้ายนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คือผมต้องคุยกับพี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องคุยอ่ะกาลครั้งหนึ่งไฟท์มันจบไปแล้ว
ครับผม ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
คนที่เป็นแชมป์ก็คือพี่ฉุยต้ารายการเนี่ยคือเป็นเป็นรายการใหม่รายการ U MUAY รวมใจคนรักมวยไทยที่จะต่อยวันที่ยี่สิบมิถุนายนต้องบอกว่าเพราะอะไรทำไมพี่ไสวถึงตกปากรับคำในการที่ขึ้นมาชกในรายการนี้
จริงๆอะผมก็คนเป็นคนรักมวยถ้าจะเอ่ยไปเกือบสิบปีที่แล้วนะได้คำแนะนำจากฉุยใต้ช่วงนั้นก็ทำทำมวยกันหกสิบคนมันเหมือนกับเราปลูกฝังกันมาเมื่อได้ชกมวยคนที่เคยกระทำความผิดมาสิ่งไหนที่ทำให้สังคมเหมือนเรามาตอบแทนสังคมเนี่ยเราอยากทำนะ
ตอนนี้ปีนี้พี่ไสวอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ห้าสิบพอดี
โอ้โหต้องบอกว่าห้าสิบยังแจ๋วเลยดีกว่านะใช้คำพูดนี้เลยนะ
ครับผมขอบ ครับผมต้องลองถามฉุยใต้ได้นะว่าถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยเราจะทำร่างกายให้พร้อมผมมีจุดประสงค์คือว่าอยากให้คนที่มีอายุเนี่ยกลับมาออกกำลังกายกีฬาที่เราชอบหรือเราเล่นอะไรก็ได้ถ้าเรารักเรากลับมาเล่นสมัยหนุ่มเราอาจจะไม่ออกกำลังกายตอนนี้เราแก่เราทำเพื่อสุขภาพก่อน
อ่ะแล้วนี้เราเข้าใจจุดประสงค์พี่แล้ว
ครับผม
ในการที่พี่กลับมาชกในรายการนี้
เพราะความรักเรา
แต่ผมไม่เข้าใจพี่อย่างหนึ่งในตอนที่เราอยู่ในรายการกาลครั้งหนึ่งไฟท์เนี่ยเก็บตัวอยู่ที่กรุงเทพนั่นก็คือเทรนเนอร์ก็คือ
ครับผม ยอดพนมรุ้งครับ
ยอดพนมรุ้งแต่รายการนี้พี่เลือกที่จะเก็บตัวมาที่จันทบุรีเลยเพราะอะไรฮะ
ครับผม มันผมมีสาเหตุคือว่าหนึ่งเรามีพี่ชายชื่อว่าพี่แก่นเรามาอยู่กับเขาแล้วก็เขาก็รู้จักน้าแอ๋วอเบญจมาศ
เกิดอะไรขึ้น อืมก็คือซึ่งเป็นค่ายค่ายนี้
แล้วก็ ใช่ใช่ก็คือว่า
อดีตชื่อเอ่ออเบญจมาศ
อเบญจมาศคือเป็นเป็นค่ายเก่าแก่
ครับ
ทางพี่แก่นก็สนับสนุนผมได้มาชกในค่ายน้าแอ๋วน้าแอ๋วก็ดูแลดีพร้อมกับลูกชาย
ครับ
ก็คือท่านประธานอันก็ส่งสืบสืบเชื้อสายให้ลูกให้ลูกก็เป็นคนที่รักมวย
ในการชกครั้งนี้ต้องบอกกันแล้วคู่ต่อสู้พี่รู้แล้วว่าคือใครนั่นก็คือปุ้มเจนเซ่นที่ผ่านมาเนี่ยพี่เจอทั้งใครนะเจอทั้งเอ็มพาราไดซ์อ่านี่คือน้ำหนักเล็กกว่า
ครับ เจนเซ่น ครับ อ่า ใช่
แล้วก็เจอผ่าน
อ่าเอทมเก้า
เอสลมเก้าอันนั้นก็น้ำหนักน้อยกว่าแต่ศึกครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นยักษ์ชนยักษ์เลย
ครับ ครับ ใช่ใช่
ระหว่างปุ้มเจนเซ่นกับพี่ไสวเนี่ยน้ำหนักแตกต่างกันแค่สามกิโลเองมั้งนะที่ผมจำไม่ผิดนะ
ไม่ไม่แล้วครับไม่น่าจะสองกิโล
สองกิโลประมาณนี้นะ
ครับพอได้ชกกันจริงก็แค่กิโลเดียวครับ
ถูกไหมฮะ อ่าทีนี้ถ้าเป็นภาษามวยเนี่ยปาดหัวตัวเท่าเลยนะ
ใช่ใช่
ต้องบอกว่าคู่ขี้เลยนะพี่มีความเอ่อหวั่นใจอะไรไหมหรือว่ามีความคิดหนักไหมในการที่เราต้องมาเจอปุ้มเจนเซ่นเนี่ยเพราะเราเห็นในการชกที่เขาชกกับพี่ฉุยใต้ไปแล้วด้วย
ใช่ใช่เห็นเห็นแล้ว
อ่ะพี่มีความเห็นยังไงในการที่เรามาเจอปุ้มเจนเซ่นในรายการนี้
ผมภูมิใจนะแต่ว่าผมจะทำงานเหนื่อยกว่าเดิมเพราะว่าปุ้มเจนเซ่นนี่เป็นมวยมากกว่าผมมันเป็นอะไรที่ผมฝันนะผมผมอยากจะชกปุ้มเจนเซ่นจริงผมซ้อมเต็มที่เลยอย่าหมดอย่าช็อตแล้วกัน
อืม
อันตรายสำหรับปุ้มเจนเซ่นอย่าหนีแล้วสะดุดขาตัวเองล้มนะครับผมเดินไม่หยุดหรอกครับเป้งปั๊บปุ้มเหนื่อยทุกทุกวินาทีคงจะไปกินกันท้ายๆแล้วครับ
อืมนี่นะนี่นะนี่นะโอ้โหบอกว่าถ้าปุ้มได้ดูอยู่นี่คงกัดกรามกัดฟันน่าดูเลย
ครับผม
ไม่ใช่หมั่นไส้นะดีด หยอกหยอก
ครับผมครับผม
อ่ะแล้วต้องบอกว่าแล้วผลการแข่งขันที่ผ่านมาล่ะในรอบที่เราเจอกับเอ็มพาราไดซ์เรามองว่าตรงนั้นอ่ะไอการชกครั้งที่แล้วอ่ะเราผิดพลาดตรงไหนที่ทำให้เราถึงแพ้เออ
ผมผม คือว่าผมไอไอไอผมผิดเองจังหวะที่เราจะได้บี้ได้บทเนี่ยเราไม่ทำประสบการณ์มวยเอ็มพาราไดซ์เขาเก๋าจริงๆเราขาดประสบการณ์ตรงนั้นแต่ว่าต้องต้องขอขอบคุณมันทำให้เราได้มาปรับปรุงหรือได้มาเรียนรู้ใหม่
ครับ อ่านั่นก็คือว่าถือว่าเป็นบทเรียนเอามาปรับปรุงปรับใช้แล้วมาแก้ไข
แค่นั้นแหละ เป็นบทเรียนครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ในการที่เราจะชกครั้งใหม่
เออ ใช่ไอเราซ้อมใครหรือจะแพ้ชนะเนี่ยเราได้เรียนรู้อีกขั้นหนึ่งของการเป็นนักมวยอาชีพบางครั้งเราก็มีด้านน้อยใจบ้างแต่วันนั้นเรายังไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงเรามีประสบการณ์แล้วเรามาปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ผิดคือเราที่ที่ตัวเราเองแต่วันนี้เรามาพร้อมกับเทรนเนอร์หรือทุกคนให้กำลังใจคือแพ้ชนะนี่ไม่ใช่ผลสำคัญ
ครับ ครับ ครับ
สำคัญผมจะทำให้คนดูสนุกเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเข็มขัดจะอยู่กับใคร
ครับ
แต่ว่าชกให้สนุกที่สุดจะให้พุ่มก็รู้ว่ายิ่งแก่ยิ่งเผ็ด
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
ครับผม
อ่าแล้วแล้วก็ผมก็เข้าใจแล้วแต่ตอนนี้ว่าตอนนี้พี่ไสวทำงานอะไรแล้วได้กระโดดเข้ามาในการมีส่วนร่วมในการชกครั้งนี้เนี่ยมันมีผลกระทบยังไงในการระหว่างการทำงานกับการซ้อมมวยในครั้งนี้ไหม
ตอนนี้คืองานผมเนี่ยมีอย่างเดียวเลยคือซ้อมมวยทำแผนของเทรนเนอร์ที่กำลังซุ่มซ้อมผมเนี่ยที่ผมต้องชกกับปุ้มเนี่ยคืองานผมในวันนี้แต่ว่าขอให้ช่วยกันเชียร์แค่นั้นแหละครับ
อืมโหนี่นะเป็นคำตอบที่ต้องบอกว่าถ้าผมเป็นโปรโมเตอร์เนี่ยผมก็ชื่นใจนะถ้าผมเป็นเจ้าของค่ายเนี่ยถ้าเป็นลูกมวยผมเนี่ยผมชื่นใจเลยนะในการที่แบบว่าลูกมวยผมแบบว่าวางทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ ใช่ ครับ
อันนี้แหละคืองาน
ครับ
ไอ้ชกมวยเนี่ยแหละก็คืองานของผมผมจะตั้งใจทำตรงเนี้ย
ครับ ครับ
ให้มันสำเร็จแล้วให้มันดีที่สุดถูกไหมครับพี่โอ้โหนี่นะต้องบอกว่างานเนี้ยผมพูดได้เลยว่าปุ้มเนี่ยคิดหนักแน่
ครับครับครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าทางปุ้มเนี่ยเหมือนมีเหมือนมีทำงานด้วย
ครับ อ่า
ซ้อมมวยด้วยนะแต่ทางนี้เขาก็แยกแยะแยกเวลา
ครับผมใช่
นะเอาล่ะทีนี้คู่มวยของเราพูดถึงปุ้มเจนเซ่นบ้างดีกว่าแบบว่ามีออกคลิปออกอะไรมาบ้าง
มีมี
มีความน่ากลัวหรือว่าต้องต้องระวังอะไรของปุ้มเจนเซ่นบ้างพี่
คือไอ้ตอนเนี้ยผมรู้เลยว่าปุ้มเจนเซ่นก็จะมีตบเตะออกข้างอยู่เขาได้ทบทวนกับเกมพาราไดซ์เขาจะมี footwork เห็นหลายๆอย่างเหมือนกับเราทำงานแล้วตอนเนี้ยทำให้ทุกอย่างเราจะหามวยสไตล์อย่างปุ้มมาเอ่อนักมวยในเมืองจันทร์เนี่ยที่มาช่วยผมเนี่ยตอนเย็นมีเยอะนะให้ปุ้มรู้เลยว่าบุญบู๊ผมมีหมดแต่ย้ายผมไปไกลถ้าไปไกลอ่ะเจอเหลี่ยมฝีมือแน่นอน
เท่ากับว่าพี่ก็คือเตรียมวิธีรับมือของปุ้มเจนเซ่นไว้หมดแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ความคาดหวังล่ะในการชกครั้งนี้มีเข็มขัดด้วยนะ
ผม ใช่ใช่
ใครชกนี่ได้เข็มขัดประคองเลยนะต้องบอกก่อนว่า
ใช่ใช่ ก็คือว่า
คาดหวังเป็นไงบ้างจะชนะ
ผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมสำหรับพี่
คือใจผมนะ
ครับ
การชกมวยทุกครั้งคนที่ขึ้นมาเป็นนักมวยเนี่ยหวังทุกคนหวังเยอะด้วยแต่ว่าเราต้องคิดถึงว่าเรามาทำการกุศลคือว่าเป็นบุญวาสนาใครจะใครจะได้มวยเนี่ยผมถือห้าสิบ ห้าสิบปุ้มก็ห้าสิบเราก็ห้าสิบก็ถือว่าใครทำงานดีกว่ากันคนนั้นได้แชมป์ดวงดีทำงานดีก็ถือว่าได้แชมป์ไป
ครับ นี่นี่นะอ่ะฝากถึงปุ้มเจนเซ่นหน่อยนี่คู่ต่อสู้ที่จะชกกับเราในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้
คืออยากให้ปุ้มเจนเซ่นซ้อมเยอะๆแล้วอย่าไฟช็อตนะเพราะว่าโอ้ที่ผมซ้อมเนี่ยเป็นภาพลวงตาแต่อันเนี้ยของจริงคุณปุ้มหมดแน่นอนครับ
อืม
หมดแรงแน่นอนแต่ว่าผมไม่รู้ใครจะชนะ
หมดแรง แต่พี่สวัยหมดอะไรหมดตังค์
ยัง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 ไม่หมดตังค์เราชกเต็มที่อยากให้ปุ้มขยันซ้อมแล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆด้วยความรักและเป็นห่วงจากพี่ชายก็ซ้อมเยอะนะครับรักเสมอ love you
อ่ะ นี่ เอาฝากถึง เอฟ ซี ของพี่สวัยหน่อยนะว่าจะตามเชียร์แล้วก็ติดตามในการชกครั้งนี้ได้ที่ไหน
อ๋อครับผมตามเชียร์ผมได้บางครั้งก็ไม่ได้ตอบไลฟ์พวกน้องๆเนี่ยต้องขอโทษด้วยเพราะด้วยการที่เทรนเนอร์เนี่ยเขาให้เออ
มีแฟนเยอะที่เรามีแฟนเยอะด้วยอะไรด้วย
ใช่ไม่มี
อ่ะ
แล้วคือว่าเขาให้นอนสามทุ่มเราก็ต้องนอนตามเวลาเราก็ต้องตื่นเขาเรียกว่าตื่นตามเวลาวิ่งตามเวลา
อ๋อ ครับ
เราก็จะมีคนคุมเข้มชนิดว่าถ้าตอบช้าหรือว่าไม่ตอบต้องขอโทษเลยแต่ว่าขอให้รู้เลยว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยทำเพื่อพี่น้องกาลครั้งหนึ่งทำเพื่อประชาชนที่อยากดูมวยคนที่รักเราอยากจะเห็นเราภาพที่ดำกลับคืนสู่ที่ขาวกาลครั้งหนึ่งคือพยายามจะจะฟอกสิ่งที่ดำให้ให้เป็นขาวไอ้ไซเคิลของที่ผิดไม้ถูกคนที่คนตัวลายเขาก็อยากจะมีมุมมุมมองเขาก็อยากจะกลับสู่สังคม
อืม ครับ
อยากจะช่วยเหลือคือว่าเดินอย่างสง่าผ่าเผย
ครับ
ไม่ใช่เราตัวลายแล้วเราจิตใจจะต้องดำเหมือนในอดีต เปลี่ยนแปลงมาอยู่ในการครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงความคิดทำให้เยาวชนรุ่นหลังเห็นการหัวร้อนหรือทำยังไงช่างคุณหัวร้อนหรือว่าคุณจะเกวันใดถ้าคุณเข้าเข้าคุกคุณจะเสียทุกอย่างเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องคนที่คุณรักอาจจะสูญเสีย
ครับ
คุณอาจจะสูญเสียคุณอาจจะสูญเสียยิ่งกว่าผมก็ได้
ครับ
ใครจะรู้ก็ฝากเยาวชนรุ่นหลังว่ายังไงก็ช่างขอให้รักตัวเองแล้วรักครอบครัวแล้วก็มาดูคนรอบข้างๆเรา
อืม
เป็นคนดี
อ่ะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะติดตามพี่ไหวก็คือในการชกวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับผมเป็นการชกที่เวทีราชดำเนิน
ยี่สิบนี้ ราชดำเนิน
นะฮะบัตรสามร้อย
บัตรสามร้อย
และห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์
ใช่
คู่มวยมาเปรียบชกกันนี่ก็ต้องบอกว่าสุดยอดระดับประเทศ
คู่คู่คู่เอกทุกคู่
ทุกคู่เป็นคู่เอกทุกคู่ใช่พี่ไหวพูดถูก
ใช่ใช่คู่เอกทุกคู่
คู่เอกคู่หนึ่งคู่เอกคู่สองคู่เอกคู่สามไม่มีคู่ไหนที่ไม่เป็นไม่เป็นคู่เอก
ครับ
สุดยอดนะอย่าลืมติดตามด้วยอ่ะนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นพอคุยพี่ไหวเสร็จแล้วผมอยากเห็นหน้าท่านประธานแล้วเพราะว่า
ได้ครับผม
พี่สวัยอ่ะโทรมาหาพี่สวัยพี่สวัยโทรหาผมนี่ต้องพูดตลอดว่าท่านประธานเขาเอ่อดูแลนะครับแล้วก็
ระดับผม อ่าใช่ใช่
รู้สึกว่า take care พี่สวัยเนี่ยเป็นอย่างดีในการมาเก็บตัวครั้งนี้ที่จันทบุรี
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ
ขอเชิญมานั่งคุยกับผมหน่อยนะอยากเห็นหน้าแล้วนะ
อ่าครับผม
ขอเชิญท่านประธานหน่อยฮะ นี่ก็คือโฉมหน้าท่านประธานนะโอ้โหผมนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับประธานอั้นใช่ไหมฮะประธานอั้นอ่ะแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ครับผม ครับผม
ครับผมอันนะฮะทีมงานอเบญจมาศครับผมควบคุมการดูแลน้องสวัยใจร้ายอยู่ครับผม
อืมเรียกท่านประธานท่านประธานนี่ผมไม่เห็นตัวจริงผมนึกว่าผมก็จินตนาการไปที่ว่าท่านประธานนี่ต้องมีไม่ต่ำกว่าห้าสิบนะอายุ
ใช่ใช่
สี่สิบห้าสิบนะโอ้โหนี่ท่านประธาน
ครับ
ที่มาที่ไปท่านประธานนี่ต้องบอกว่าเป็นท่านประธานอะไรฮะ
เป็นประธานศาลเจ้าฮะช่วยเหลือคนลำบากที่ยากไร้ในจันทบุรีทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลยนะ
ทั้งหมดเลยฮะในในเขตเมือง
ครับ
ครับผมงานกุศลอย่างเดียวเลยครับ
นี่นะนี่ก็คือท่านประธานคือที่มาที่ไปคือประธานศาลเจ้า
ใช่ครับใช่
ครับผม
นี่นะศาลเจ้าชื่ออะไรฮะ
เอ่อมีสี่ศาลเจ้าครับศาลเจ้าที่ตลาดล่าง
ครับ
ศาลเจ้าพ่อสบาบศาลเจ้าพ่อตัวเหล่าเอี้ยะแล้วก็ศาลเจ้าแม่กวนอิมครับ
อื
อยู่ที่อยู่ในเมืองเนี่ย
ม
ครับผม
นี่นะก็คือสี่เครือนี้คือว่าท่านประธานดูแลหมดแล้วก็ทำเป็นการกุศล
การกุศล อ่า ใช่ครับ
ที่ช่วยเหลือถูกไหมฮะ
ไม่มีเงินเข้าตัวเองกันเลยครับ
โอ้โห
คนที่มาอยู่ด้วยกันนี่เรียกว่าทำด้วยใจไม่มีใครที่บริจาคเงินมานี่คือไม่เอาเข้ากับตัวเองคือให้กลับคืนสู่คนที่ยากไร้เลย
อืม โอ้โหอย่างนี้คุยกับผมได้นานเลยคุยกับผมยาวๆเลยอย่างนี้ผมก็ไม่เคยมีเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเลย
เข้าเมียหมด
เข้าเมียหมด ท่านประธานรู้ทันรู้ทันรู้ทันอีกแล้วนี่นะอ่ะผมอยากจะรู้ว่าเป็นมายังไงอะไรยังไงถึงอยากจะมาดูแลการเก็บตัวครั้งนี้ของพี่ไสวเขาครับ
พ่อเขาส่งคลิปน้าไสวมาให้ดู
น้าแอ๋วใช่ไหมอ๋ออันนี้คือลูกชายของน้าแอ๋วนะ
อ่า น้าแอลน้าแอล
ใช่ครับใช่ครับ
คือเป็น
เอ่อเจ้าของค่าย
เจ้าของ อดีตค่ายมวยของเบญจมาศต้องบอกว่าเป็นอดีตเพราะว่าตอนนี้ปิดปิดไปแล้ว
ครับผม
เปิดยิมเล็กๆส่งคลิปมาให้ผมดู
ถูกไหม ก่อน ครับ
ผมก็อ่าน้าไสวก็เริ่มวิ่งกัน เริ่มชวนน้าไสวมาวิ่งหน้าบ้านผมแล้ว
วิ่งยังไงฮะวิ่งสร้อยก่อนเลยหรือว่าอะไร
วิ่งวิ่งราวครับ
เอาดีๆเอายอ
วิ่งวิ่งหน้าหน้าบ้านเนี่ยนะฮะเริ่มวิ่งกันไปวิ่งกันมาปุ๊บพ่อก็เหมือนว่าฝากให้ผมดูแลน้าไสวอีกระดับหนึ่ง
อืม ครับ
ในเรื่องการกินการนอน
ครับ
การเดินทางขึ้นไปในศึกครั้งนี้
ครับ อืม
อะไรก็เหมือนเป็นสปอนเซอร์อีกทีหนึ่ง
อืม
นั่นแหละครับ
สุดยอดเลยนะแล้วเดิมทีแล้วเนี่ยท่านประธานเนี่ยเรียกท่านประธานเลยนะ
อืมครับผม
ท่านประธานนี่ชอบวงการเรื่องมวยอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับชอบมากชอบเพราะโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเนี่ยแหละครับ
แล้วโดนโดนไปเยอะไหมโดนไปเยอะ
หมดไปเยอะ
อ่ะทีนี้ผมขอถามเหตุผลหน่อยเพราะอะไรทำไมค่ายมวยต้องบอกว่าอเบญจมาศเนี่ยก็คือเป็นค่ายมวยที่ติดชื่อที่ติดหูอยู่นะส่งมวยดีๆไปโต๊ะไปต่อยเยอะแยะมากมายนะเพราะอะไรทำไมถึงปิดค่ายมวยเลย
เอ่อ คือตอนนั้นไปต่อกันไม่ไหวเพราะว่าพ่อต้องทำพลอยด้วยแล้วก็ดูค่ายมวยด้วยคือแบ่งแยกไม่ถูก
อืม
จริงอะไรก็ต้องมาดูงานหลักก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค่ายก็ต้องยุบไปให้หุ้นส่วนที่อยู่ด้วยกันทำต่อไปอะไร
ครับ อืม อืมอ่ะแล้วเห็นบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรยุบค่ายมวยไปแล้วแต่ไปเปิดยิม
เปิดยิม
ใช่ไหมฮะ
เล็กๆอยู่ที่จันทร์เนี่ยนะครับ ยังเหมือนแบบยังคิดถึงอยู่
อ๋อ อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้าไสวก็
อืม
มาอยู่ในที่ยิมเล็กๆเราเนี่ยนะฮะเหมือนครอบครัวเลยครับ
ครับ
ครับผม
พอหยุดถือเป้ากันก็มาถือให้คนเดียวเลย
ครับผม
อืม
โดนโดนลุมปั้มครับโตมเลย
<laughs>
อ่าอ่ะทีนี้ถามนี่นะตอนนี้ร่างกายพี่ไสวกับในการที่มาเก็บตัวครั้งนี้นะเป็นไงบ้างฮะตอนนี้
วันแรกแย่เลยนะ
ตอนแรกแย่เลย
ผอมโทรม
เคยดูเขาชกกันละครั้งหนึ่งไฟไหม
ดูฮะดู
อืมกับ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 ตอนนี้เป็นไงฮะแตกต่างกันไหม
ดูมีไอเดียขึ้น
อืม
ครับ
เริ่มมีทรง
อ๋อจะบอกพี่ไหวโง่เหรอ
ไม่
<laughs> ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่
ฮะไม่ใช่นะ
ไอเดียมวยไอเดียมวย
เออว่าพี่ไหวอย่างนี้ไม่ได้นะท่านประธานนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
เออพูดถึง ไอ คิว
ไอ คิว ไอคิวไอคิวมวยขึ้นไอคิว
ไอคิว ไอเดียอ๋อ
ครับ
ไอคิวเออไม่เขาไม่ได้ว่าพี่นะ
มวยดีขึ้น
<laughs> โอเคเริ่มมี ไอ คิว ไอเดียขึ้นมากมาก
แล้วก็ความแข็งแรง
ครับ
หัวใจปอดเริ่มแข็งดีขึ้นฮะไม่เหนื่อยเร็ว
อืม อืม
ตอนแรกๆนะแย่เลย
อะไรแรกครับ
ครับแล้วแล้วพ่อเรานะแอลกับกับเราเนี่ยมีอะไรเสริมพี่ไสวไปในการที่จะดันไปชกกับปุ้มเจนเซ่นครั้งนี้ไหม
โอ้ยเขาเขาเขาใส่อาวุธลับให้น้าไหวอยู่ พ่อจะเป็นคนคุมซ้อม
อืม
ลงนวมชกเป้าอะไรเงี้ย
ใช่จริง
ครับ
พ่อจะจะคุมให้
อืม
แล้วแบบดุมาก
อืม
ไม่ไหวแบบอู้ปุ๊บเอ้ย
ไม่ไม่ได้
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ได้
ได้เหรอ
ใช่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 
ใช่ครับ
อุ้ย
เพราะว่าคือว่าคนทำมวยจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ทุกที
พี่อย่าไปเอาเหล็กเหล็กไปไอ้นี่เขานะเขาตั้งใจพี่ได้ดีนะ
จะดุ <laughs> เออครับผม
อย่าไปนี่นะไม่ไม่มีแล้วนะค่านั้นไม่มีแล้วนะ
เสียวๆอยู่เสียวๆอยู่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะถ้าใครดู
<laughs> ระยองยอง
อีพี เขานี่อาจจะไม่กล้าเอ็ดแล้วนะแต่นี่เขาเลิกแล้วเขาสลัดข้ามหมดแล้ว
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับ
พี่ที่น่ารักของน้องๆกัน
ครับผม
อ่ะทีนี้มาถามมั่งคู่ชกเขาปุ้มเจนเซ่นเป็นไงฮะก็ถ้าดูในรายการกาลครั้งหนึ่งไฟคนชอบมวยเนี่ยต้องดูทุกรายการอยู่แล้วพอดูปุ้มเจนเซ่นชกเป็นไงฝีมือเขา
เขาเขาก็ดีฮะ
นี่
แทงนะฉุยถ้านะฉุยถ้าบินได้บินไปแล้วครับ
อืมนี่นะแสดงว่าดูจริงนะแล้วเป็นไงจะมีผลกระทบกับมวยเรามากน้อยแค่ไหน
ว่าน่าจะ หัวโขกกันเลยครับเดินหัวชนโขกกันเลยนะน่าจะ อย่างนี้เลย ไฟกันมันอ่ะ
อืมนี่นะก็คือว่าเตรียมแก้ทางไว้หมดแล้ว
ครับ ใช่ใช่เตรียมไว้แก้หมดแล้วฮะ
ถูกไหมฮะ ทั้งประธานทั้งพ่อก็คือใส่เรียกว่าอาวุธลับเออไปที่ตัวแล้ว
ใส่
ครับผม
นอกจากมี ไอ คิว เพิ่มขึ้นใส่อาวุธลับเข้าไปอีกโอ้
ครับ
ใช่
โหทีนี้
ถ้าถ้าเป็นรายการนี้นะเหมือนกุหลาบดำกับก้องไกลแน่นอนครับ
โอ้ย กุหลาบดำกับก้องไกลเลยนะโอ้โหถ้าเปรียบนะต้องบอกว่าถ้าดูกุหลาบดำก้องไกลเสร็จแล้วอย่าลืมต้องรอดูปุ้มเจนเซ่นกับไสวใจร้ายด้วยนะ
ครับผม นี่ฮะ ว่าน่าจะคู่นี้น่าจะเหมือนกันเลย
ครับผม
น่าจะเหมือนกันเลย
โอ้ผมอยากดูเต็มทีแล้วนะผมบอกให้เลยนะคู่นี้ผมจับตามองมากเลยแล้วว่าอย่าว่าแต่ผมเลยว่าท่านประธานจับตามองตำรวจก็จับตามองนะเพราะว่าใช่
ว่าว่าว่าสงสัยว่าทำอะไรกัน
ใช่สงสัยว่ามาจันทบุรีมาไกลจังเพราะอะไรอะไรเงี้ย
ใช่
อ่ะนะครับผมเดี๋ยวให้ท่านประธานฝากนักชกของเรากับรายการ U MUAY รวมใจคนรักมวยไทยหน่อยฮะ
ยี่สิบนี้นะครับฝากรายการ U MUAY คนรักมวยไทยด้วยฮะ
ครับ
รายการดีตั้งแต่คู่แรกยันคู่ที่สิบเลยนะฮะ
อืมตัวสามร้อยกับห้าร้อยครับท่านประธานเป็นไง
ถูกมาก
เป็นไง
ถูกมาก
อืมครับผมนี่นะ
ยิ่งใหญ่แน่นอน
เจอท่านประธานแน่นอน
เจอครับล็อกสอง
โอเค อ่ะโอเคนะผมนะต้องขอขอบคุณนะผมที่สำคัญเลยผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นการส่วนตัวด้วยว่าขอบคุณท่านประธานด้วยที่ดูแล take care ในการทีมงานที่เรามาถ่ายทำวันนี้นะรวมทั้งพี่ฉุยใต้นะที่มานะก็สนุกเฮฮากันไปนะสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีนะมากครับพี่นะ
ครับผม
ก็มาสอดส่องนะดู
ครับผม
ว่าความฟิตพี่ขนาดไหนนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมฝากอะไรไหมฮะท่านประธาน
ฝากบ้านตามารีน่าฮะที่ไปเป็นสปอนเซอร์ในการดูแลอาหารที่ผ่านมา
อืม อืม ต้องบอกว่าครบวงจรเลยในนั้นเขาเรียกว่าอืม
ครบวงจร เจตสกีพูลวิลล่า
อืม
ร้านอาหาร
อืม
ที่พักพร้อมครบจบที่เดียวเลย
อืมนะเราก็เคยลงไปแล้ว อี พี นี้นะก็ไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะโอเคนะอ่ะสำหรับผมก็ไม่น่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะอย่าลืมนะ อี พี นี้ เอฟ ซี พี่สวัยตามเชียร์กันวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้กับศึก
ครับผม
U MUAY รวมใจคนรักมวยไทยอย่าลืมนะไปกันเยอะๆไปให้กำลังใจกันเยอะอย่าลืมนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ